ทีนี้เนี่ยมาถึงตรงที่เป็น fail forward ล้มไปข้างหน้า ทีนี้เรื่องของน้องเนี่ยนะครับเวลาพี่เชนแบบน้องกำลังแบบเออพี่เชนปฏิเสธยังไงครับอันเนี้ย
อ๋อปฏิเสธ
ปฏิเสธยังไงปฏิเสธที่จะแบบป้าแบบพูดยังไง
มันมีสองอย่างครับครูด้วยความที่สมองหรืออะไรไม่รู้มันจะไวมากมันจะมีความฉลาดเจ้าเล่ห์แล้วก็หลอกลวงเราอะมันจะบอกเรานะสมองเราจะบอกเราว่าลูกมาทำ คุณปฏิเสธลงเหรอมันเหมือนแบบเหมือนมีคนสองคนขึ้นมา
ชอบชอบชอบ เข้าใจ
โอ้คุณปฏิเสธลูกลงเหรอเนี่ยมึงใจทำด้วยอะไรอะถ้าจะไม่ไปกินบุฟเฟ่ต์กับลูกวันเนี้ยลูกปิดเทอมวันเนี้ยแต่คุณไม่ไปกินบุฟเฟ่ต์กับลูกเนี่ยสุดท้ายแล้วภรรยาพี่จะเป็นคนบอกลูกตลอดครับว่า
ว้าว
ป๊าป๊าเขาอยากอยู่กับหนูไปนานๆ
โอ้
เขาอยากใช่
โหจะร้องไห้โอ้โหนี่สุดยอด
ใช่ใช่ครับ เห็นไหมแบบคะทำประกันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยซื้อนาฬิกาเพื่อสุขภาพมาเพื่ออะไรเพื่อก็อยากอยู่กับดูหนูโตอ่ะดูหนูสำเร็จดูหนูมีความสุขไปจนแบบอายุมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ปาเขาฟาสเถอะ ลูกเขาก็จะแบบเริ่มดีขึ้นครับก็จะเริ่มโอเคโอเคโอเค
ทุกสิ่งที่เป็นเหมือนวิกฤตจริงๆเป็นเครื่องฝึกจิตที่ดีที่สุดอันนี้ก็เหมือนวิกฤต
ครับโอ้ใช่เลย
ว่าแบบโดนนะครับน้องชวนทุกวันแต่ปรากฏว่ากลายเป็นเครื่องฝึกจิตที่ดีที่สุดเป็นคำตอบที่งดงามที่สุดแล้วก็อันหนึ่งที่สุดที่แบบโอ้โหไม่ต้องดุไม่ต้องโน้มน้าวไม่ต้องอะไรพูดให้เห็นความจริงแต่เป็นความจริงที่อาจจะรวมทั้งผมด้วยผมนี่แหละมองข้ามไปผมอาจจะไม่ใช่ลูกแต่ว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างอาจจะเป็นครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นงานสังสรรค์ไปพูดแล้วเขาเลี้ยงหรืออะไรเงี้ย
ครับ อ่า
เสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ครับผมมองว่ามันคือการที่ผมได้เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้แต่มันคือเหตุผลที่เราให้มากกว่ามันคือ
อืม
how ไม่ใช่ what คือวิธีการพูดสำคัญกว่าสิ่งที่พูดเสมอ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็อันเมื่อกี้อีกอันนี้ที่ชอบสุดๆก็คือว่าเวลาที่พี่เชนแบบรู้สึกว่าเราล้มอะครับ
ครับ
มันคือล้มไปข้างหน้าจนถึงเส้นชัยไม่ล้มตกบันไดจนมืดแปดด้าน
โอ้ สุดยอดใช่เลย
คือ อันนี้คือชอบคำที่แบบล้มกลิ้งไปจนถึงเส้นชัยเพราะว่าใครเป็นคนบอกเราว่าเส้นชัยต้องวิ่งเข้าเท่านั้น
อ่าใช่ครับ
เดินก็ได้
ถูกต้อง
คลานก็ได้
ใช่ครับ
กลิ้งก็ได้ล้มไปเรื่อยๆก็ได้เจ็บหน่อยบาดแผลแต่ก็ถึงโอ้โหสุดยอด
ใช่ เป้าหมายเราคือเส้นชัยเป้าหมายเราไม่ได้ต้องเข้าเป็นที่หนึ่งนะ
ใช่ ใช่แต่เป้าหมายคือเราไปถึง
ใช่
สุดยอดนะครับสิ่งที่อ่อนแอที่สุดในโลกก็คือจิตที่ไม่เคยถูกฝึกเลยแต่สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็คือจิตที่ฝึกดีแล้ว
ว้าว ว้าว